สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่องเทพฮับกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับรายการเทพไม่ฮับนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะสำหรับคลิปนี้เนี่ยสำหรับรายการเทพไม่ฮับนะครับ เราก็จะลองซื้อ ไอ ดี ด้วยงบต่างๆนะครับ แล้วก็เราก็จะเอามาแจกท่านผู้ชมทางบ้าน แต่กติกาในการแจกเนี่ย เราก็จะแจกตามยอดไลค์นะครับ สมมติว่าผมซื้อ ไอ ดี ตัวเนี้ยมา สามพัน บาทนะครับ แล้วยอดไลค์ถึง สามพัน ผมก็จะมาแจกด้วยนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี ฟรีๆนะครับ ก็อย่าลืมอ่านที่ปักหมุดคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ทำตามกติกาที่ผมปักหมุดคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ ถ้ายอดไลค์ถึง ก็จัดไปได้เลยนะครับ สมมติว่าคลิปหน้าผมทำคลิปอ่าซื้อ ไอ ดี จากงบ สามร้อย จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วทีเนี้ย ผมซื้อมา สาม ไอ ดี แล้วคลิปนั้นอ่ะถึงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์เราก็แจก สาม ไอ ดี เลยนะครับ เราก็จะซื้อ สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย อะไรแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆกันเลยนะครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเทพฮับนะครับผม แล้วก็ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูก ถูกกว่าเติมเองนะครับ เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีติดแดงนะครับ เติมถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็เติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ราคาก็ตามนี้ได้เลยนะครับ ผมขึ้นให้เลยนะครับผมก็ถูกๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการเติมนะครับผมฝากกันมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับทางเราก็จะได้มีกำไรในส่วนนี้เพื่อมาทำคลิปต่อๆไปให้กับน้องๆได้ดูกันนะครับผมมีเพื่อนชวนเพื่อนมีหลานชวนหลานมีเหรียญชวนเหรียญนะครับผมอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆลิงก์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะแจกเพชรให้กับคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้สัญญาเอาไว้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็สัญญาไว้ว่าเราจะแจกเพชรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมเราก็เอาลิงก์มาวางได้เลย แล้วก็รันคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้ไป เลือกไปเลยหนึ่งคอมเมนต์ชึบไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ใส่ ยู ไอ ดี ไม่ได้ ได้แล้วยินดีด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับอ่านที่ปักหมุดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมใครที่อยากได้เพชรฟรีหรือว่า ไอ ดี ฟรีในกิจกรรมนั้นๆนะครับผมสำหรับร้านที่เราเลือกที่จะเติมนะครับก็เป็นร้านเทพฮับอยู่แล้วนะครับเติมถูกเติมไวแนะนำเทพฮับได้เลยนะครับก็ราคาก็ตามนี้เลยเลยนะครับผมใครอยากเติมลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการเติมง่ายแค่ไหนนะครับเพียงแค่เรากรอก ยู ไอ ดี นะครับผมนี่กรอก ยู ไอ ดี ผู้โชคดีเมื่อกี้นะครับเราก็เลือกจำนวนเพชรไปได้เลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรกดยืนยันสองรอบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันดำเนินการเรียบร้อยนี่คือคือเข้าแล้วนะครับเข้าไวมากๆนะครับผมเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากกันมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะได้มีกำลังใจทำต่อไปใน อี พี ที่สองนะครับ ก็แจกไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเพชรฟรีๆนะครับผมสำหรับใครที่ อยากได้เพชรฟรีๆหรือว่าอยากได้ ไอ ดี ฟรีๆเนี่ยอย่าลืมอ่านที่ปักหมุดคอมเมนต์ของทุกคลิปที่ผมลงใหม่ๆด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยเนาะก็เติมผ่าน THEPHUB แบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจเติมเกมลิงก์ใต้คลิปเติมแบบผมได้เลยเติมเข้าไวเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงราคาก็ถูกฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ไปดูกันเลยนะครับว่าผมนะครับก็มีงบอยู่ สองพัน บาทนะครับที่จะไปลองซื้อ ไอ ดี มานะครับเราก็จะซื้อตั้งแต่ ไอ ดี หนึ่งพัน ต้นๆไปจนถึง สองพัน บาทเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปนี้ว่าเราจะได้ ไอ ดี ที่คุ้มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับไปดูกันเลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับรหัสตัวแรกนะครับตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็ถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์นะครับเราก็จะไปสุ่มแจกในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมสวยๆตึงๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่ก็มีอ่าท่าสายแนนให้เพิ่นจองเน่าด้วยนะฮะ <laughs> โอเคสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับเป็นของเซิร์ฟอินโดนีเซียนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับเลเวลหกสิบสี่คนกดไลค์ สี่พันเก้าร้อย นะครับถ้าเปิดตัวสวยๆนะครับตึงๆแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันแต่งตัวกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับก็จะมีทางด้านของผมขาวนะครับจิ้งจอกแดงนะครับมาอย่างตึงมาอย่างครบอะครับพี่น้องโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของหัวด้านล่างตัวนี้ชุดค่อนข้างสวยนะครับแล้วแต่ชอบนะใครชอบ ไอ ดี ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าอยากได้ ไอ ดี ไหนนะครับอยากได้ ไอ ดี เซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟนอกในคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เช่นกันนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของปิดปากนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของหน้ากากไฟโอ้โหอย่างครบอะครับทุกคนผมว่ามันครบแล้วนะสำหรับ ไอ ดี เนี้ยตึงกว่า ไอ ดี เซิร์ฟไทยอีกนะครับ <laughs> อ่าสวยๆนะครับแล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบเนี่ยของก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ชุดประมาณนี้ชุด อาร์ ยู นะครับชุดของหลักๆก็ครบเองครบเลยนะครับนี่เลยชุดสามร้อยสี่สิบหกชุดนะครับของแน่นๆตึงๆแบบนี้นะครับแต่งเป็นสายไฮไลท์สายเชิงตึงสายฟรีไปหลอกจีบสาวก็ได้นะครับเพราะมันเป็น ไอ ดี ฟรีนะครับให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เลือกเอาละกันนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับนี่เลยโอ้โหรองทงรองเท้าครบๆผมอาจจะเลื่อนไวหน่อยนะครับทางนี้ก็สามารถ slow คลิปดูได้นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูของคร่าวๆเนี่ยเราจะดูของแค่ของหลักๆนะครับท่าเนี่ยห้าสิบสองท่ามีท่าไก่โอ๊กๆด้วยนะครับนี่มีท่าไก่ด้วยนะครับผมท่าเปิดตัวสามท่านะครับสวยๆเลยนะครับ skin นะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกระเป๋ากันก่อนนะครับกระเป๋ามีประมาณนี้นะครับ skin รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับอื่นๆนะครับมีประมาณนี้นะครับมีบัตรเปลี่ยนชื่อให้หรือเปล่าพร้อมเปลี่ยนหรือเปล่าไม่พร้อมเปลี่ยนนะฮะบัตรเปลี่ยนชื่อไม่มีนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าของตัวละครว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมตัวละครเราจะมีแบบนี้เลยตัวละครแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตัวละครหญิงกันนะว่ามีอะไรกันบ้าง
Can I trust you on this?
สวมใส่ ตัวนี้ก็เน้นไปทางหญิงได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวดูตัวละครหญิงกันว่าสวยแค่ไหน นี่จิ้งจอกแดงจิ้งจอกแดงจิ้งจอกแดง โอ้โห โอ้โหพันห้าผมว่าคุ้มกว่าไอดีก่อนหน้านี้อีกนะครับ สวยสวยสวย เนี่ยเราแต่งแบบนี้เลย แต่งเป็นซอจีน นี่ สวยไหมครับทุกคน เน้นทั้งชายเน้นทั้งหญิงนะตัวนี้ เล่นได้สบายสบาย นะครับ นี่เลย ชุดประมาณนี้นะครับ ชุดหลักๆเนี่ยครบนะ ชุดแบบมีให้เล่นนะครับ คือมันมีให้เราเล่นนะครับ จะเอาแค่ไหนอีกครับ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ บอกแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์เด้อ เพราะว่า ไอ ดี ฟรีๆแบบนี้ นะครับผม โอ้โห สวยจัด ผมบอกเลยว่าโคตรสวยอะ ดูของเลยกางเกงขาสั้น เดี๋ยวดูลองใส่ดูดิ นี่โชว์ขาอ่อนไปหนึ่งทีนะครับ นี่ตีนเท้าหมีนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยพอแต่งครบเซตมันก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นปะ อื่นๆนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูทางของ skin ปืนกันนะครับ ว่าตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ skin ปืนอัพเวลเดี๋ยวเราไปดูแบบนี้ดีกว่าง่ายดีนะครับ skin ปืนมีทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด skin นะครับ มี skin เลเวลสี่ หนึ่ง skin นะครับ แล้วก็ skin หลักๆประมาณนี้เลยนะครับ มี skin หมัดหนึ่ง skin หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็จะมี เอ เค แล้วก็เสียงโตโต เสียงโตโตเข้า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 ไมค์หรือเปล่านี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมดูต่างจังหวัดแต่ผมก็มาอัดคลิปให้น้องๆดู และก็ยังมาแจก ไอ ดี อีก ยังไม่ช่วยกันกดไลค์อีก ยังไม่ช่วยกันกด sub อีก น้อยใจไม่มี อี พี ต่อไปนะครับ ถ้าถ้าแบบ อืม ถ้าไม่ช่วยกันนะเนาะ <laughs> โอเค แล้วก็อย่าลืมไปช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับสำหรับร้านเทพฮับนะครับผมนี่ skin ปืนก็ตามนี้เลยนะครับ skin หลักๆเนี่ยมีให้เล่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ เวกเตอร์ของหลักๆครบๆนะครับ skin ซองควงนะครับผมเล่นในอินโดเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกัน ก็ยิงแบบเดียวกัน เอาตัวรอดเหมือนกัน ใครชอบเซิร์ฟไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับ เวลา
We all deserve the truth.
อ่าคนที่ได้ ไอ ดี เนี่ยผมก็จะได้ให้ ไอ ดีถูกนะครับ
We all deserve the truth.
ว่า อ่า ไอ ดี ที่จะได้เนี่ยเป็น ไอ ดี เซิร์ฟไหนนะครับ ก็สำหรับ ไอ ดี อ่าเซิร์ฟอินโดในงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็มีประมาณนี้ ไอ ดี ต่อไปเป็น ไอ ดี งบ สองพัน บาทในเซิร์ฟไทย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะตึงแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ไอ ดี สองพัน บาทที่ผมได้ซื้อมานะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับผม เราก็เพิ่มงบกันมาจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมไปซื้อ ไอ ดี เซิร์ฟไทยอ่ะสองเอ้ยหนึ่งพัน บาทอ่ะเก้าร้อยประมาณเก้าร้อยบาทอ่ะ ได้ชุดน้อยมากแล้วผมก็เอ้ยพี่ไม่คุ้มเลย พี่ซื้อมาน่าจะประมาณตัวหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ผมก็แบบเออไหนๆก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับผม <laughs> มันก็ได้ซื้อมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็มาแก้มือในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ สองพัน บาทมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผม เลเวลหกสิบหกนะครับ แรงแดงสามดาวนะครับ คนกดไลค์ ห้าพันแปดร้อยหกสิบ นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโปรไฟล์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตัวละครกันด้วยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ตัวละครเนี่ย น่าจะมีทุกตัวแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเลื่อนดูกันเลย ตัวละครเนี่ยมีครบทุกตัวแล้วนะครับผม แล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็มีปืนเจ็ดสักทองด้วยเท่าที่ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะมีชุดทั้งหมดเนี่ย สองร้อยแปดสิบหก ชุดนะครับ มีหัวบาวันด้วยนะครับ หัวจิ้งจอกขาว โอ้โห อย่างเท่อย่างตึงทุกคน ทุกคนว่าคลิปวันนี้คุ้มไหม ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้จนถึง ตัวนี้ผมซื้อมา สองพัน บาทใช่ไหม ถ้าคลิปนี้ถึง สองพัน ไลค์ก็แจกกันไปได้เลยนะครับ นี่เลย อ่า สวยๆ สวยๆ ตึงๆ นะครับ น้องๆ ผมว่าสวยแล้วนะ ชุดแค่นี้นะครับ ก็จะมีหน้ากากนะครับ มีหนวดขาวด้วยนะครับผม นี่ สำหรับหน้ากากเนาะ ถือว่าสวยแล้วนะครับ อ่า แล้วเราไปดูทางด้านของหน้าตากันเลยดีกว่านะครับ หน้าตาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ สำหรับผมมองว่า แต่ว่าชุดนะเรามีสักทองนะครับ มีชุด โอ วี พี มีชุดสูทขาวนะครับ มีชุดทางด้านของ อ่า ชุด อาร์ ยู โอ เค นะครับ นี่เลย เท่เหมือนกันนะ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ชุดเกราะ ชุดเกราะ ชุด A ซูท อะไรอย่างเงี้ย มัน มันถือว่าครบแล้วนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผม ก็ถ้า สองพัน บาทเติมเองมันก็ไม่ได้ขนาดนี้แน่นอนนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้คุ้มไม่คุ้มน้องๆก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วก็นี่เลยเห็นไหม โอ้อย่างเท่อะ มีกางเกงปีกนกด้วย มีกางเกงยากุซ่า มีกางเกงเรดไลท์ คุ้มไม่คุ้มคิดเอา <laughs> ในคลิปก่อนหน้านี้ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ ที่เราไปซื้อ หนึ่งพัน บาทแล้วเราไม่ได้ แทบไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ก็ช่างมันนะครับ ในคลิปนี้เรามาแก้มือนะครับ เพื่อ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ชมกันนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะได้ ไอ ดี นี้กันไปนะครับ นี่เลยก็จะเป็นทางด้านของรองเท้านะครับผม ชุดเซ็ตประมาณนี้นะครับ กองปองกระเป๋าท่าทาง สามสิบเก้า ท่าทางนะครับ นี่เลย สามสิบเก้า ท่าทางก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีท่าเปิดตัวด้วยนะครับ นี่ คอลเลคชันก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตัวละครหญิงกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม สำหรับตัวละครหญิงเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ค่อยไปเน้นทางตัวละครหญิงเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เท่าที่ดูเนี่ย มีปืนเจ็ด มีสักทอง มีบาบัน มันก็จบแล้วป่ะ เพราะมันก็จบแล้วป่ะ เนี่ย ชุดหญิงมีประมาณนี้เลยนะครับ มีตัว Assassin ด้วยนะครับ นี่เลย สวยๆครับทุกคน สวยป่ะ ทุกคนว่าสวยไหม ผมมองว่าตัวหญิงอ่ะ คนไม่ค่อยเล่นกันหรอก น้อยคนอ่ะ นะครับ นอกจากผู้หญิงจะได้ แต่ถ้าผู้หญิงได้ก็ ก็ยังไงก็คุ้มอะครับ ก็คือว่ามันเป็น ไอ ดี ฟรีอะครับน้องๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ skin ปืนกันเลยนะครับ สำหรับ skin ปืนนะครับ มีทั้งหมด skin ปืนเนี่ยมีทั้งหมดกี่กระบอกเราดูยังไงเอ่ย สองร้อยห้าสิบสี่ กระบอกนะครับ ก็จะมีทางด้านของ อ่า เอ็ม พี สี่สิบ เลเวล เจ็ด นะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ที่เป็นแมงป่องก็ ถึงเลเวล แปด กันเลยทีเดียวนะครับ นี่ skin ส่วนมากก็จะมี skin ฟรีด้วย skin แจกด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยฟาร์มาตัวนี้สุ่มหมดโคตรเยอะนะครับ ในสมัยแบบ ห้าหก ปีก่อนนะครับ สมัยที่ อ่าผมทำอีกช่องหนึ่งนะครับ <laughs> ถือว่าหมดเยอะมากนะ ก็คือว่าเราก็แบบ ในสมัยก่อนของมันแพงเนาะแต่เดี๋ยวสมัยนี้มัน มันก็ ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ได้กับ ไอ ดี แบบนี้นะครับ นี่ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ อะไร ไม่ใช่ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ ก็จะได้เป็นเลเวลเจ็ดไปเลยนะครับ อัปเกรดให้เรียบร้อยนะครับผม นี่เลยซองควงนะครับ ซองควงก็ skin ไม่ ไม่ได้เยอะนะครับ นี่ skin ฟรี skin อะไรก็เยอะแยะนะครับ นี่ มีเคียว แต่ว่าตัวนี้สวยตรงที่ว่ามีหมัดสาม skin นะครับ โห อย่างตึงอะครับน้องๆ มีหมัดสาม skin เออเดี๋ยวเราลืมดู ice wall นะครับสำหรับไอดีนี้ ไอซ์วอล ไอซ์วอล นี่ ice wall ประมาณนี้เลยนะครับ นี่สวยๆนะครับ เท่ๆเลยนะครับผม นี่เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี เซิร์ฟไทยนะครับสอง อ๋อไม่ใช่สิ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี ในงบ สองพัน บาทที่ผมจัดมานะครับ สำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี ไหนก็อย่าลืมช่วยให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบซีรีส์ ถ้าใครชอบซีรีส์ตามล่ารหัสเทพแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เราก็จะมี อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะซื้อจากงบ หนึ่งหลักร้อยหลักพันนะครับ ถ้าคนกดไลค์เยอะ ถึงหมื่นไลค์นะ เดี๋ยวจัดหลักหมื่นให้ดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ